ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปซื้อเสื้อผ้า ฝันว่าไปซื้อเสื้อผ้า ฝันว่าไปซื้อชุดนักศึกษา ฝันว่าไปซื้อชุดนักศึกษา ฝันว่าไปซื้อเสื้อผ้า แปลว่าอะไร เดวิล นาลีปราบสิงโต ปีศาจทั้งสามช่วยปีศาจทั้งสามช่วยกันทำมาหากิน นางเงือก นางเงือกสาวกับเพื่อนปาโลมา นักรบมังกร ฝันร้าย เนี่ยนอนฝันร้ายมีผีมากวนในฝัน ฝันเห็นตัวเองไป ซื้อเสื้อผ้า ฝันเห็นตัวเองไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเป็นฝันไม่ดีค่ะ มีคนน่ะไม่ชอบคุณ เนี่ยตอนนี้คุณมีศัตรู เป็นผู้หญิงอ่ะสู้กับสิงโต สิงโตมันจะกิน มีคนน่ะไม่ชอบคุณ มีคนอิจฉาคุณ มีคนไม่ชอบคุณ มีคนไม่ชอบคุณ มีคนอิจฉาคุณ แต่คุณไม่ต้องสนใจไปหรอก เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็น ปีศาจ3ตัวช่วยกันก่อกำแพงทำหน้าต่างอ่ะ เหมือนกับว่าการงานของคุณอ่ะมันจะไปได้ด้วยดี การงานของคุณอ่ะมันมีคนไม่ชอบคุณนะ เขาพยายามหาเรื่องแกล้ง มีคนความหมายก็คือมีคนไม่ชอบคุณ เขาพยายามหาเรื่องแกล้ง แต่หน้าที่การงานของคุณจะเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ช่วงนี้คุณอ่ะชอบคิดมาก แล้วก็นอนฝันร้ายอยู่บ่อยๆ แต่คุณน่ะมีจิตวิญญาณของนักสู้ คุณน่ะ เจออะไรที่มันหนักๆมาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่กลัว คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเป็นเพื่อนปาโลมากับเงือก คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่นิสัยไปกันได้ มันก็เหมือนนางเงือกก็ต้องเป็นเพื่อนกับปาโลมา นางเงือกจะมาเป็นเพื่อนกับมนุษย์ไม่ได้ เพราะว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่อง นางเงือกก็ต้องเป็นเพื่อนกับปาโลมา คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท แล้วก็คุณอะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ด้วย ความเก่งกล้าสามารถของคุณน่ะ ด้วยความเก่งกล้าสามารถของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะ เอาชนะศัตรูได้ ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะคะ เราจะมาทำนายความฝันแล้วก็เลขนำโชค 1ถ้วย แฮงแมน 8ดาบ The Paranormal แม่มด ดูดวงลูกแก้ว อันเนี้ยเป็นแม่มดดูดวงลูกแก้ว อันเนี้ยเป็นพวก นักมายากล เป็นนักมายากลที่เลี้ยงกระต่ายด้วย ความหมายของไพ่ก็คือช่วงเนี้ยคุณน่ะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงเนี้ยดวงของคุณน่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลขนำโชคอ่ะมันจะเป็นเลข0กับเลข1นะเนี่ยมันเป็นกลมๆอ่ะ0 0 1ได้ เลขนำโชคอ่ะ0 1 0 0 0 1 0 1 0นะ0 1 0 0 0 1ได้ มีอันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามีคนแบบ มีคนต้องการผลประโยชน์จากคุณน่ะ ช่วงเนี้ยคุณดวงไม่ดีนะ ช่วงเนี้ยคุณดวงไม่ดีให้ไปหาหมอดูให้ไปหาหมอดูไพ่ป๊อกไปหาหมอดูลูกแก้ว ช่วงเนี้ยคุณดวงไม่ดีให้ไปหาหมอดูไพ่ยิปซีไปหาหมอดูไพ่ยิปซีหรือไปหาพวกร่างทรงก็ได้ เหมือนคุณน่ะมีสิ่งมีค่า เนี่ยคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่ได้ครอบครองหัวใจของพญามังกร คุณคือผู้หญิง คุณคือผู้หญิงที่ได้ครอบครองหัวใจของพญามังกรแล้วก็มีมังกรตัวม่วงๆอ่ะคอยดูแล คุณคือผู้หญิงที่ได้ครอบครองหัวใจของพญามังกร มีคนคิดร้ายคุณให้คุณน่ะ ไปหาพวกหมอดู ไปหาพวกหมอดูในปีกระต่ายเนี่ยจะทำอะไรก็ให้ระวังหน่อย คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่หวังดีเท่าไหร่ อันนี้เป็นนักมายากลน่ะ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์เลขนำโชคนะ1 1 0 1 1 4ได้เพราะว่ากระต่ายแทนเลข4 1 4 1 4 0 0เลขนำโชค0 0 0 0 4 1 1 4 0 0 4 1 1 4 0ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นนะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูอ่ะ ให้ แอดไลน์มาเท่านั้น ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ย ให้แอดไลน์มาเท่านั้น แล้วก็เอ๋คิดดูทำนายไพ่10ข้อ200บาท10ข้อ200บาท จะถามเรื่องอะไรก็ได้10ข้อ200บาท จะถามว่าที่เราฝันเมื่อคืนแปลว่าอะไร คนรักคิดยังไงกับฉัน จะหางานทำได้ไหม อะไรแบบเนี้ย เหมาะจะทำอาชีพอะไร ช่วงนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังไหม ช่วงนี้มีอะไรที่ จะได้เงินไหม ควรจะทำอาชีพอะไร ช่วงนี้มีดวงจะถูกหวยไหม ช่วงนี้มีดวงจะถูกหวยไหม ช่วงนี้ควรจะทำงานด้านไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณอยากถามอ่ะ คุณถามได้ จะถามว่าความฝันเมื่อคืนแปลว่าอะไร แมวที่เลี้ยงเนี่ยป่วยอยู่มันจะหายไหม จะหางานทำได้ไหม อะไรแบบเนี้ย10ข้อ200บาท ให้ไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ